ปล่อยแล้ว
แล้วพี่ก็นึกว่าปล่อยไปแล้ว
แล้วพี่ก็นึกว่าปล่อยไปแล้ว
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีนักร้องเนี่ย
สวัสดีนักร้องฮะหมวย
หมวย
สวัสดีค่ะเจ้าบ้าน
สวัสดีนะครับ
อ้าวปล่อยแล้วเหรอ
สุขสันต์วันปีใหม่นะฮะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะ
ลอยกระทง
สุขสันต์ปีใหม่เมียงค่ะ มาลอยกระทง
มันไปไหม
มันไปไหม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเราก็ต้องเจอนะถ้ามา
มาแล้วเราก็ต้องเจอมา
แน่นเด้งมาแล้วมีสมองต้องคิดเป็นเบอร์หัวข้อ เฮ
อ่ะถูกต้อง
อ่ะถูกต้อง
ตามนั้นเลย
กระแสค่ะหรือเปล่าเนี่ย
ตามนั้นเลย
ไม่กระแสะสิ
ไม่กระแสะสิ
ก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้ว
ก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้ว
มีสมองต้องคิดเป็นนะฮะ
เหรอ
สมองต้องคิดเป็น
ไม่หัวข้อหัวข้อหัวข้อกระแสใช่ไหมไม่ใช่ไหมแล้วแต่จะคิดเนาะ
จะไปแซะทำไม
จะไปเสียทำไม
ตามหัวข้อเนาะแล้วแต่จะคิดเนาะ
ก็คิดเอาสิ ตามนี้เลย
อืม
ตาม
มีสมองต้องคิดเป็น
สมองต้อง
ไปแซะใครล่ะ
อืมใช่ใช่
ไปเสีย
แซะทำไม
ไปเสีย
อืมเอาตามหัวข้อนั่นแหละมีสมองต้องคิดเป็น
เอาง่าย
เอาง่าย
อืม ง่ายดีไม่มีสมองก็ไม่ต้องได้คิดเนาะ
ๆอืม ได้ ได้
ใช่ สวัสดีสามล้านดวงตา
ไม่ไปไหน น้ำตาสิไหลน้ำตาสิไหล สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะ
ไม่
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะสวัสดีพี่ๆที่มาย้อน
สวัสดีพี่ๆที่มาย้อน รับผมรับผม
ไม่ต้องตกใจนะคะ
มันสะท้อน มันสะท้อน
ไม่ต้องตกใจนะข้างบน ผิงอันกับ
ทำไม ทำไม
เจ้าบ้านค่ะเดี๋ยววัน วันนี้
เอ้า เอ้า
ขึ้นแนว อันนี้แนวตั้งเหรอ
เธอ เธออืมทำไมเธอทำไมเธอ
ฮะ
เธอก๊อปลูก
เอาทำไมใส่เสื้อเหมือนกันนะ
ก๊อปลูก เออเธอก๊อปลูกฉันไปหรือเปล่าลูกฉันไปหรือเปล่า
เออเธอก็
ไม่นะ
คุณพระ
เอ้า
คุณพระ
มันก็ดูหน้าเหวอเลยนะเห็นไหมมันก็งงอยู่เหมือนกันน่ะใครว่าอย่างเงี้ยไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน
เอ้า ตอนแรกนึกว่าตัวเองนะตอนแรกนึกว่าตัวเองนะ
เอ้า งงอยู่ใช่ไหมว่าตัวเองคือข้างบนหรือข้างล่างใช่ไหม
เออ เออแต่ตรงไหนก็ได้พี่ขึ้นข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ก็ได้ข้างล่างก็ได้
แต่ตรงไหนก็ได้พี่ขึ้นข้าง
เอ้าดูดิ เออแปลก
เดี๋ยวหาบ้านยังกันนะเดี๋ยวหาบ้านยังกันนะ
โอ้ยเปลี่ยนรูปไม่ได้เหรอทำไมมันเหมือนกันล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวยขึ้นคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวย
ขึ้นคนเดียว
เอาไม่เป็นไรหรอกโอ้โหใครขึ้นก็อันนี้ก็เจ้าบ้านเจ้าบ้านก็ต้องอยู่ด้วยดิ
อยู่อยู่อยู่ข้างใต้
อยู่อยู่อยู่ข้างใต้
เอาไปเลยเอาเมียนไปเลยเอาเมียน
มาอยู่ทำไมทางใต้เอา
ไป
เอาเพลงกระแสะไหมหรือว่าไม่กระแสะ <laughs> กระแสะใครไหมไม่กระแสะเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไปบ้านบ่กันได้ยังทุกคนบ่กันได้ยังทุกคน
ไป ไปบ้าน
มา
วันนั้นเห็นยายไพเห็นยายไพ
เอาเพลงอะไรดี
อัน
อัน
ประกาศประกาศ
ประกาศอะไร
อหย่าง
หาใคร
อหย่าง
ประกาศคู่ลอยกระทงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขา
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร เขาประกาศหาพี่นี่แหละแต่ว่า
เขาประกาศหาพี่นี่แหละแต่ว่า
มันเขาจะทำบุญหาแต่ว่าเขาหาศพไม่เจอ
มันเขาจะทำบุญหาแต่ว่าเขาหาศพไม่เจอ
<laughs> ถามว่าเอาไว้วัดไหนอย่างเงี้ยเหรอเอาไว้กี่วันอย่างเงี้ยศาลาไหนอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นใช่ไหม
อาการเหมือนแบบหาศพไม่เจออะไรประมาณ
อาการเหมือนแบบหาศพไม่เจออะไร
ประมาณ
<laughs>
<laughs> งงคือกันงงคือกัน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเออ
หาตัว หาตัวยังไม่เท่าไหร่นะหาศพนี่วันหลังจะบอกให้ยายจุดธูปไปละ
วันที่ขึ้นคือวันที่ขึ้นคือไม่ไม่รู้นะว่าเขาขึ้น
ไม่ไม่รู้นะว่าเขาขึ้น
วันไหนอะไม่รู้อะ
ชาวบ้านไม่ได้เข้ามาเลยนะ
ชาวบ้านไม่ได้เข้ามาเลยนะ
มันจะมีครั้งสุดท้ายที่ยายขึ้นแล้วยายร้องเพลงแล้วเจ้าบ้านหาย
ครั้งสุดท้ายหลายครั้งครั้งสุดท้ายหลายครั้งอยู่
อืมครั้ง
โอ้ยบอกว่าเจ้าบ้านลงหลุมไปแล้ว
ยายว่า ยายว่า
ยายไพ่ว่ะ
ยายไผ่ว่า
สวัสดีค่ะพี่เพชรไพลิน อ่าน handle เอานะคะเพราะว่า <laughs> อ๋อบ้านใหญ่ก็ดูตรงนี้ดีเนาะ มันขึ้น handle เลยใช่ไหม
อืม อืม มันขึ้นทุกช่องนั่นแหละเป็น handle ทั้งหมดเลย
มันขึ้นทุกช่องนั่นแหละ
อ๋อมันขึ้น handle เนาะ
handle ทั้งหมดเลย
ไม่รู้จักช่องอะ
อืม อืม
love สองเออ love หนึ่งใครมันโอ้ love หนึ่งคงจะเป็นพิงอะ
ไม่รู้พี่ยังเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เลยสวัสดี
ไม่รู้พี่ยังเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เลย
สวัสดี พี่อะไรนะพี่อะไรนะ
พี่พี่เพชรไพลิน
อ๋อสวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วยนะ เดี๋ยวเขามาเข้าบ้านเดี๋ยวเขามาเข้าบ้านเดี๋ยวของก่อน
เดี๋ยวของก่อน
โอ้ มีอย่างงี้ด้วย เอาเพลงแรกขอเป็นเพลงไวเนาะผู้ชายในฝัน เบอร์
เป็นแห้งเป็นแห้ง
อ่ะจัดมา
เดี๋ยวปิดไมค์เดี๋ยวปิดไมค์
จัดมา
ผู้ชายในฝันก่อนนะคะ ไม่รู้ในฝันใครบ้าง ขอเป็นเพลงไวก่อนนะคะเพลงช้าเอาไว้ที่โอ้
โอ้ย
มีเสียงเพลงออกไหมเนี่ย จำไม่ได้อีกไม่รู้เจ้าบ้านเขาแล้วแต่เจ้าบ้านค่ะ เจ้าบ้านสมองเสื่อมละกินปลาน้อย เดี๋ยวเจ้าบ้านจะลงไปข้างล่างแล้วตีลังกาไปแล้วค่ะ ตีลังกาลงไปข้างล่างแล้วนะคะเจ้าบ้าน เอาไม่รู้ได้เสียงอันนี้ไหมเดี๋ยวก่อนเนาะ ฟังเสียงเพลงก่อน แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยช็อกบนกระดาษโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า เอาไก่จ๋ามันเอาไก่จ๋ามานานแล้วนะคะพี่โอเล่ไปไหนมาเหรอคะ ไก่จ๋าร้องจะจบแล้วนะคะ เชิบเชิบเอาเชิบเชิบอีกแล้ว <laughs> เอาเพลงอะไรนะน้ำตาจ๋า น้ำตาจ๋าโทร บอกอายเอ้า น้ำตาจ๋าโทรบอกอายชื่อเพลงเหรอ มีด้วยเหรอ ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า ห หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหวังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาษโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า เออมามามา ใครที่ขอเพลงใครที่อันเนี้ยมันมันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งอะที่ผิงร้องได้ เดี๋ยวก่อน มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งอะที่ผิงร้องได้เดี๋ยวก่อนค่ะ ฟังเอาเองนะคะ ไม่รู้เวลาผิงร้องทำไมมีคนมาขอก็ไม่รู้เพลงเนี้ยฟังดีๆนะคะ น่าจะ ให้ผิงเอาปิดไมค์ มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครมาหั่นหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาดแล้วเอ่ย นอนไม่หลับจับใจ เต้นไหวเหมือนมีใครเคียนตี มองกี่ครั้ง เห็นเขานั่งจูจี โทษใครกันนี่ เพิ่นไปทุกช่องก็พิมพ์อย่างนี้ทุกช่องแหละ เมอ
Galaxy เอ ห้าหก เอ สามหก ห้า จี ดาวไม่เกิน
พูดขึ้นลอยๆไงเผื่อเข้าหูใครบางคน พูดขึ้นมาลอยๆเผื่อเข้าหูใครบางคน เอาลืมไป ลอยให้ลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมสุดท้ายก็ตกลงมาตาย เอาที่บางยังอยู่เหรอคะ นึกว่าเว้นเว้นเว้นที่อื่นเหรอ อะไรอ่ะเพลงอ่ะ มันมา เพลงอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ร้องตามไหนดีล่ะ แต่ละเพลงบอ แต่ก็ร้องตามใจตัวเองหรอก แต่ละเพลง อืมไม่รู้ช่างเขาเถอะเขาทำงาน ก็อยากร้องเองนี่ไม่ไม่ได้อยากให้ใครมาฟังอยากร้อง <laughs> ไม่อยากให้ใครมาฟังอยากร้องเข้าใจไหม คนมันอยากร้องไม่ใช่ว่าอยากให้คนอื่นเขามาฟัง เออ เอาเพลงอะไรอีกเพลงหมู เพลงอะไรมารู้เพลงแต่ละเพลง เอาเพลงที่เคยร้องดิ <laughs> เพลงที่เคยร้องเคยได้ยินเหรอว่าเพลงดิ อ่ะเคยได้ได้เคยได้ยินไหมเนี่ยใจจางเคยได้ยินไปร้องไหม โอ้แต่ละเพลง ไปนอนก่อนเด้อ <laughs> เอาก็บอกให้จัดเต็มทีเอาก็จัดเต็มทีเอา ขึ้นขึ้นมาลองเองไหมคะ เพื่อจะหายง่วงนอน ขึ้นขึ้นมาลองเองไหมเจ้าเพื่อจะหายง่วงนอน เอาเพลงอะไรเดี๋ยว แพ้ใจไหม <laughs> แพ้ใจไหมแพ้ใจหรือแพ้ทาง แพ้ทางไหมแพ้ใจไหม อืมเอาขอแต่เพลงอะไรเพลง เดี๋ยวก็ตามใจผู้จัดขัดใจผู้ฟังหรอก ครับเอา
แบรนด์รสชาติใหม่ รสซุปไก่และผัก
ถามคนหนึ่งคนหนึ่งตอบโอเคโอเคเอาแพ้ทางเนาะแพ้ทางกับแพ้ใจ ถามคนหนึ่งคนหนึ่งคิดว่าตัวเองพระเอกยังไง เอาชมไป คิดคิดว่าคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกโอ้โห อย่าอินให้มากอย่าอินให้มาก ดูไปร้องไปเช็ดขี้มูกไปโอ้โห เอาเพลงนี้ ขอเข้าไปลูกทุ่งด้วยนะคะ ว้า เขาจุดพลุกันเนี่ย
คุณใช่ไหมที่ชอบช็อป ช็อปนู่
เขาจุดพลุกันอะ อะไรนะ อ่าลอยกระทง เพลงอย่างอ้วนเพลงนี้เหรอ เพลงสาวนาสั่งแฟน สาวนาสั่งแฟน จะไปไม่หมดนี่ หัดร้องเพลงลูกทุ่งจะไปเพลงจะไปรายการไม่หมดนี่ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากเธอมาได้แต่อย่าให้สวยเกิน ฟังฟังไว้ <laughs> นี่ ไปสร้างหนี้สินไว้อีกเนาะ ไปสร้างหนี้สินไว้อีกโอ้ ไม่มาจะไป ไม่จะ ไม่จะไป อะไรไม่จะไปล้างหนี้ให้กลายเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นมาอีกโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ย เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
เพลงมันเป็นแบบนี้ถ้าไม่บีบมันไม่เข้ากับ มันไม่เข้ากับคาราโอเกะตัวนี้ลองดูแล้ว ลองดูตั้งหลายคาราโอเกะแล้วมันมาเจอคาราโอเกะตัวนี้ที่มันคิดว่าเสียงมันเป็นโอเค แค่นี้แหละ มันไม่ได้บีบมันโอเคเอาเอาเอาเพลงนี้ไหม ถ้าไม่บีบไม่ได้เลยนะ <laughs> หมอเรียนเอา มันอยู่ที่คนร้องอ่ะ เออ ถ้ามันถ้ามันไม่บีบเหรอจะให้เสียงยังเป็นยังไงล่ะ เออนี่ก็แปลกใจเนาะ มันไม่เข้ามันไม่เข้ากับคีย์ <laughs> พี่ พี่พี่กาแบบทรมานหรือเปล่าเนี่ยโอ้พี่กาไม่น่าจะเรียกลงมาเลยพี่กา ฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อนค่ะ ขออภัยนะคะถ้าชื่อไม่ได้อ่านนะคะพี่ก้าว พี่กา เอิญถามพี่พี่ก้าวซิไหวไหม โอ้ยยังไม่ได้ร้อง เข้าใจถึงกัน เอา นอนนอนนอนง่วงแล้ว เพลง ที่กอดกอดาว เนี่ยเอา เอา เพลงนี้เป็นเพลงกล่อมนอนซะเฉยเลย บอกไม่น่าจะขอนะเพลงเนี้ย มันทำนั่นเห็นไหมเป็นยานอนหลับ ง่วงกันเป็น ง่วงกันเป็นแถบเลยเนี่ย บอ เมื่อกี้เล่นอยู่ดีๆเลยเพลงนี้ร้องเสร็จเอาง่วงเฉยเลยยานอนหลับ เพลงเดียวพิง เอายังมีเพลงเดียวอีก บอ ยังมีเดียวเราสู่กันนาน มาขอเพลงเราสู่กันฟังอีกเพลงเร็ว เพลงเร็วเพลงยังไงล่ะคะ <laughs> เราสู่กันฟัง เราสู่กันฟัง ไม่ได้เอาเหล้ามาสู่กันกินเลยคะเล่ามาสู่กันฟังเอาแต่ละ หลับแน่เลยพี่ก้าวเพลงนี้พี่ก้าวต้องหลับแน่ๆเลยพี่ตาวานเลยตาจะปิดเอาพอดีเลยค่ะไม่เป็นไรแล้วค่ะเนาะง่วงก็นอนนะคะ ง่วงก็นอนค่ะพอดีผิงกินยากล่อมให้ผิงกล่อมให้ มันเอาผีมาหลอกเลยเหรอ ง่วงก็นอนนะคะพี่กาวพี่ พี่กา กาเก้าทาอะไรเก้ากาโอ้เก้ากาโอ้โห ฉันยังจำเสมอโอ้ย ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกจำคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจ ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เอาพี่พี่กา ชวนพี่ก้าวไปนอนได้แล้วค่ะน่ะ ทนไม่ไหวจนหัวเราะน้ำตาแตกแล้วค่ะน่ะ ร้องไห้ร้องไห้หรือหัวเราะไม่รู้น้ำตาแตกค่ะน่ะ น่าจะร้องไห้นะคะเนาะ ร้องจนน้ำตาแตกเลยค่ะนะ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ว่าฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน ไผ่รออีหลีอีกแล้ว อายคนรอโอ้ยไม่ได้อ่านชื่อ รอค่ะรอ
ต้องเป็นคนมีดวงเท่านั้น
รอค่ะเพราะมากเลยครับค่ะถ้าไม่เพราะวันหลังก็อาจจะไม่ร้องให้ <laughs> ถ้าว่าถ้าถ้าบอกว่าไม่เพราะวันหลังอาจจะไม่ได้ฟังพี่บิ๊กบอกในใจ ย่องมันไว้ก่อนเดี๋ยววันอื่นมันไม่ร้องให้ ย่องมันไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังมันมาเอ้ยเดี๋ยววันหน้ามามาขออีกเดี๋ยวมันจะไม่ร้องให้ เหนือฟ้าเก้าเก้าอ๋อไม่ถึงร้อยสักทีค่ะเนาะ ชีวิตจริงละอืม อะไรก็เก้าหมดค่ะเนาะ เก้าก็ไม่ถึงสิบ เก้าสิบเก้าก็ไม่ถึงร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ไม่ถึงพัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ไม่ถึงหมื่นสักที โอ้ ตบมือทำไมแล้วพี่บิ๊กไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะโอ้ยมาหลอกอีก มาหลอกตัวกันอีก เอาไม่ แต่สักวินาทีอยากอยู่ในสายตาใครก็ได้นอกจากคนตาบอด
ลิปส์ให้ชีวิตง่ายขึ้นไปอีกขั้น
บ่ อยากอยากอยู่ในสายตาใครก็ได้นอกจากคนตาบอดและคนตาขีตาเหล <laughs> ไม่อยากอยู่ในสายตา <laughs> บ้า ตกใจอะไรเหรอคะ โอ้ย เอาตกใจกันละ ระหว่างพี่กากับพี่ข้าวตกใจอะไรกันนะ มีแต่พี่ฮักแพงคนเดียว หัวเราะหน้าเขียวมาเลย ว่างกันเลยยังคะ ไม่ถึงไม่ถึงสิบไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันไม่ถึงหมื่นไม่ถึงแสนไม่ถึงล้านสักที ยายายา รักเมืองจันทบุรี บอ รักเมืองจันทร์เอ้า เมืองจันทร์ก็ไม่มีกลันจะ รักเมืองจันทรบุรี อ่านตามเลยนะคะรักจันทร รักจันทรบุรีเอาพี่กายุ่งแล้วงานเข้าแล้ว พี่กาวไปรักใครก็ไม่รู้ จันทรจันทรบุรี ไม่สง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 สัยผู้หญิงเก่าผู้สาวเก่าน่าจะชื่อจันทร อางานเข้า <laughs> ชื่อเก่าจันทร <laughs> เอาเหรอ ไม่รู้อะ ในงานเขาพี่ก้าวละ ผู้สาวเก่าชื่อจันทรบุรี อืม อ๋อ พี่กาอยู่ เอาพี่กาอยู่จันทร์เหรอพี่จาอยู่ตราดไม่ใช่เหรอ ใครอยู่ตราดอะ เออเออใช่ใช่ใช่อยู่จันทบุรี มีสวนทุเรียนอยู่ มัน <laughs> เอา ก็ตามนั้นไงทำไมถ้าไม่ใช่พี่เออใช่ใช่ใช่ ว่าไปทักเขาคาปูชิโน่ถ้าไม่ใช่พี่ก้าวแล้วพิงแบบตุยเลยนะนะ ค่ะฮักอยู่เออสี่สิบห้าดู ดูสี่สิบห้านะ เดี๋ยวมันจะเหลือแค่ห้าเท่านั้นนะพิงว่านะ ลงไลฟ์เสร็จไม่เกินเที่ยงคืน อุ้ย ห้าทุ่มละ ไม่เกินเที่ยงคืนรูด หรือว่าไม่เกินพรุ่งนี้เช้าขึ้นนะพอดูเถอะไลฟ์นี้นะจะมีมีแค่ห้านะจะมีแค่ของเจ้าบ้านแล้วก็ของผิงกันนะนะ <laughs> ที่คน มันจะมีของเจ้าบ้านอยู่แล้วก็พี่บัง แล้วก็ของผิง แล้วก็ของใครมาอีกคนนึง ไม่รู้อ่ะ มีอยู่ห้าไลค์แค่นั้นแหละแค่นั้นนะที่กดให้อ่ะ ดูเลขเก้าพิง น่ารักครับเออนี่อะไรของพี่บังค่ะน่ารักค่ะน่ารักสาค่ะ นี่แหละเพราะสาเหตุอย่างนี้แหละที่เจ้าบ้านไม่อยากให้ผิงขึ้นคือ ไปบ้านไหนนะที่เขาไม่ให้ผิงขึ้น stream หรือขึ้นบ้านเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ว่าปากมันไม่ค่อยดี <laughs> ไปขายขี้นาเจ้าบ้านเขาเอ้าผิงก็เลือกขึ้นนะไม่ใช่ผิงขึ้นตลอดนะบ้านใครผิงก็จะขึ้นได้นะผิงไม่ขึ้นนะ เป็นผิงเห็นอย่างนี้ผิงเลือกนะเลือกขึ้นนะไม่ใช่ขึ้นแล้วทุกบ้านเด้อ มีการเล่นตัวด้วยนะไปบางบ้านเขาเรียกไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่บ้านไหนที่ไม่เรียกไม่เรียกขึ้นอะอยากขึ้นแต่เขาไม่เรียก จะบ้า จะบ้ามันจะหลุดได้ยังไงเอาไม่รู้อะ ลองลองดูไม่เชื่อพิงลองดูลองดู หลุดหลุด มาแบบสิบตัวนาทีหนึ่งมาสิบตัวอย่างเงี้ยหลุด ถ้าไม่หลุดก็ตาม <laughs> ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวก็ตามเก็บ ทักนะสาวเมืองจันทร์ สอง บ่ คิวนะแต่ละบ้านเนาะ เดี๋ยวมาเจอบ้านผิงอันแล้วนาวเลยอะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอบ้านผิงอันแล้วนาวเลยอะ โอ้ยอยากเห็นบ้าน อะไรเฮนเดิลฮักน้าสาวเมืองจันเนี่ยอยากจะเห็นชื่อบ้านจริงๆจังเลย บางไรก็หลุดบางไรก็บ่หลุดนะ เอออยากให้มันหลุดกันแล้วกันเถอะ สงสารไหนๆก็ขึ้นไลน์มาแล้ว ในสงสารคนตอกวางสงสารพีก้าวอุตส่าห์แบบนอนแล้วอย่างเงี้ยคนบางคนไปปลุกเขาตื่นมาดูดิไม่หลับไม่นอนแล้วนะ พี่ก้าวไม่ใช่พี่นะ โอ้ยพี่โอ้ยใครงงนะพี่หรือพี่กางงนะ พิงรู้พี่ก้าวเป็นผู้ชายพี่กาเป็นผู้หญิงเอาแค่นี้ละ อันนี้บ้านพี่กา ฮัก กาฮักอยู่อันนี้บ้านพี่กา ใช่ เอสเปรสโซ่โอ้ยแนว นอนดึกก็มาเนาะ เอสเปรสโซ่ แนวนอนดึกก็มาโอ้ย พี่ก้าวใจจริงจะเอามาครบสองร้อยหลังเลยใช่ไหมคะ ฮักน้าสาวเมืองจันทร์ ยังไม่ได้ร้องพี่บิ๊กน่าจะไปฟังเพลง พี่บิ๊กน่าจะไปฟังเพลงบ้านใครสักคนหนึ่งแล้วก็หลงคอมเมนต์ไง <laughs> หลงคอมเมนต์นะมาปรบมือให้บ้านนี้ไปฟังอยู่บ้านอื่นแล้วมาลงคอมเมนต์มาปรบมือให้บ้านนี้ ปลุกอะไรพี่ฟังเพลงผิงอยู่แกอยู่ในสายแกถามพี่อยู่บ้านใครน่ะเบยตั้งใจเปิดให้เขาฟังนะสิคะ สงสารคนมาช่วยกดไม่รู้เขา